หมู่ที่ 3 เดินมาข้างหน้าเลยลูก เดินหมู่ที่ 3 วันนี้เรามีอาหารห้าหมู่ให้เด็กๆได้รับประทานด้วย อ่ะหมู่ที่ 3 ครับ
สลัดผักอยู่ในอาหารหลักหมู่ที่ 3 เกลือแร่ พืชผัก อาหารที่ให้เกลือแร่และแร่ธาตุต่างๆ มาจากพืชผัก เป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการและขาดไม่ได้ เพราะเป็นส่วนประกอบของอวัยวะและกล้ามเนื้อ เช่น กระดูก ฟัน เลือด ทั้งนี้ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหาย และช่วยป้องกันฟันผุได้ อาหารหลักหมู่ที่ 4 วิตามินมาจากผลไม้ชนิดต่างๆ มีประโยชน์ช่วยบำรุงสุขภาพ เหงือก ฟัน ปาก และผิวหนังให้สดชื่น ช่วยระบบการย่อยและการขับถ่ายให้เป็นปกติ เนยอาหารหลักหมู่ที่ 5 ไขมัน อาหารที่ให้ไขมัน เช่น น้ำมันชนิดต่างๆ ไขมันจะให้พลังงานและมอบความอบอุ่น ทำให้ร่างกายดึงดูดพลังงานมาใช้ในยามจำเป็น
มีสี่แผนกลูกแผนกกุ๊กนี่แผนกกุ๊ก
กุ๊ก เฮ้ยไม่ใช่ปาล์ม
กุ๊กหมายถึงกุ๊กคนปรุงอาหาร
โอเค
ครับ
เป็นไงไม่รู้นะคะ
ทานได้อยู่เนอะยังมีสาวเนอะ อ่ะมองกล้องเลยค่ะ
ทุกคนหันหน้าไปทางโน้น นี่ห้องวิชาครูวิชาอยู่นี่ ด้วย
รอรอโอ้โห แถวยาว เด็กๆติดใจข้าวผัดนะคะ แถวยาวมากเลยดูอร่อยมากเลย ข้าวผัดครูประสน เออโอ้เยี่ยม